เปล่า
อันนี้คือ
นี่คือนั่นไงพี่อาร์ตได้ปลาเนี่ยโอ้ นี่เบิ่งเซียนอาร์ตครับเอาลูกอุ้ย เฮ้ยเซียนอาร์ตมาแล้วครับเซียนอาร์ตโอ้ เบิ่งเซียนอาร์ตครับ เซียนอาร์ตสิมาตกชิงหลิวให้เบิ่งครับมื้อนี้ นี่เด้วิธีเพิ่น ใส่แต่ขนมปังอย่างเดียวเด้ เซียนอาร์ตนี่ เอายังไงวิธีทำอ่ะ ไหนเนกดูดิ
มันชอบหลุดเนี่ย มันทำไม
เอาดิ
มันชอบหลุด
ทำใหม่ อ่ะ นี่มันนี่นายเอกบอกนี่อ่ะ นี่อาร์ตเอาขนมปังออกมาข้างนอกเดี๋ยวมันแห้งดิ เอาเนี่ยบีบอย่างเงี้ยบีบแน่นๆหน่อย อ่ะเอามาเกาะไป เกาะไงก็ได้อ่ะเกาะเข้าไป ตัวเบ็ดเกาะไป เกาะให้ทะลุเลย อ่ะระวังโดนมือ อ่ะเกาะให้ทะลุไป ทะลุไหม
รู้แล้ว
อ่ะ เอาเลย ลองตะเบิง จันอาร์ตสิมันมาครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว
ทำอะไร
ตกปลากับพี่อาร์ตเปล่า
อันนี้คือ
นี่คือนั่นไงพี่อาร์ตได้ปลาเนี่ยโอ้ เอาดิยกมาเอาอาร์ตถอยหลังมาเร็ว อันนี้จับให้ อ้าวจับปลาโชว์หน่อยเอ้ยหมานครับจานอาร์ตหมานเลย ส่งตรงมาจากกรุงเทพครับ เดี๋ยวปลดปลากันครับ นี่ครับตะเพียน อ่ะ
อุ้ย มันจะดิ้นตกแล้ว
เอาแล้ว อาร์ตเกาะเบ็ดก่อนแล้ว
ก็ไม่รู้ข้างบนนี่เดี๋ยว
ข้างบนไหน
ไม่ได้กลัวโดน
ไหนอย่าดึงกดคันเบ็ดลง กดคันเบ็ดลงแล้ว ไหนดิไหนทำดิ มันทำไปค้างกิ่งไม้ปะ
เล็บเขา
เอา ไหน ดูดิ โอ้ยไปเกี่ยวกิ่งไม้ นี่เบิ่งเซียนอาร์ตครับเอาเอาอุ้ย เฮ้ยเซียนอาร์ตมาแล้วครับเซียนอาร์ตโอ้ เซียนอาร์ตมาแล้วครับ เอา เซียนอาร์ตได้ยังเซียนอาร์ตอ่ะ โอ้ยเซียนอาร์ตได้ปลานิลครับเซียนอาร์ต เฮ้ย นี่ครับ นี่ เอาจับปลาโชว์หน่อยจับนี่จับสายเบ็ดเอ้ยจับไว้แต่จับลงต่ำอีก เดี๋ยวเซียนอาร์ตโอ้ยปลานิลตกไงเลยครับคุณ เฮ้ย หลานเด้มาจากกรุงเทพมาตกเดี๋ยวเขาปลดก่อน เอาสำนีกันหลุดแล้วตอนนี้ อ่ะ นี่ครับเรียบร้อย เขาให้เซียนอาร์ตนั่งตกแท่นนะครับ นี่ครับ หนึ่งตัว ไปเด้
ไม่ติดอะไรอ่ะ
ไม่ติดอะ อันนี้ดูอ่ะไป ไหนเซียนอาร์ตทำไงวิธีก่อเบ็ด บอก FC ดิ
ไม่กล้าพูด
เอาละ ถ้าเบิ่งเซียนอาร์ตครับ มือหนึ่งบันน้ำผาย พอแล้วครับ เอายังไง เอาหย่อนเบาๆครับ เอาถ้าเบิ่งเส้นอาจสิได้เร็วบ่ตัวนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วกินแล้ว เฮ้ยกินแล้วครับกินแล้ว
ดึงมันนะ
เอาเส้นอาร์ตวางไหน เอาอยู่
เนี่ยกล่อง
นี่ไง ถ่ายเซียนอาร์ตอยู่
เดี๋ยว
นี่ไปช่วยไอด้าไป
โอ๊ยไม่
ช่วยไอด้าจับปลาไปให้น้าอุ๋ยนะ เออ นั่นแหละไปเร็ว จับดีๆจับดีไปให้น้าอุ๋ยไปน้าอุ๋ยย่างไป เนาะเซียนอาร์ตกำลังหมกมุ่นกับการบีบเหยื่ออยู่ครับ โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ปลาสงสัยสิใหญ่เด้ เอาเลยอาร์ต อ่ะโยนไปใหญ่ๆปลาใหญ่ อ่ะจับคันเบ็ดไปดีๆลมมันแรง อ่ะ ปลาลากค่อยวัดนะ บ่มีปอมเหรอครับปอมเสียเมื่อกี้นี่ เกาะต้นไม้ แนวกินยังนี่ล่ะ
ฮะ
กินยัง
หนม
กินนม
ค่ะ
อาร์ตเปลี่ยนยาไป เปลี่ยนยาเปลี่ยนยา
เรียนไหม
เดี๋ยวได้หลายตัวนี้เฮ้า นี่
หน่อย
โอ้ย ปลาหน่อยปล่อยครับตัวนี้เอาอยู่ไงนี่ ไป นี่หน่อยนี่ปล่อยฮอดบ่ โอ้ยเก็บ เอาเดี๋ยวค่อยเก็บไปปล่อยทีเดียว โอ้โหมีแต่ปลาตัวนี้ เอาเฮ้า เอาแต่ตัวใหญ่พ่อ สิดปลาบ่ได้เฮาก็วันเอาโลด นี่ตัวนี้เอาอยู่นี่ เอาไหมยักบาทเนี่ยนะ
ท่านมัน
ซุ่มใหญ่ไปใส่เหมือดว่าซุ่มใส่โล่ไหม
หมูโลกกับพี่แบบนี้มันใส่เลือกคุณ
อันเนาะ
เอามันน่าจะเอาเลย
เสียงหมดเลย
หน่อยพดเอานี่เอาอยู่ ปล่อยซะ ตัวน้อยครับนี่ เอาปล่อยให้เขาใหญ่แล้วเขาค่อยมากินต่อ ไปปล่อย
นี่เอาไปรถเนี่ยเนี่ยนะเฮียไปเหยียบ
เหยียบใส่
ไปบ้าน
เหยียบอันนี้ไหมเอาเฮ็ดแดดเดียว
เอาเตี๋ยเอาครับ เพชรปลาแดดเดียว ทอดแซ่บๆครับ นี่ สิดบ่ได้ก็แห่เลยครับ เอาปลานิ่นบ่เอา นิ่นหน่อยพวดเอาปลาตะเพียน เอาใช่ละ นี่ เหนียวบ่นี่
เอา
เอาตี ปลานิ่นบ่เอาดอกปลานิ่นปล่อยมันหลด หน่อยเพิ่น
เอาไปปล่อย
เราก็เจียวเขาไปปล่อยนะครับ
พี่เอ็กอยู่ตีนพี่เอ็กอะอยู่เท้าฝั่งขวามือ อยู่ใต้ไม้อะ
เอานี่มะลีมะลีลีอยู่นี่ บ่อยากลงน้ำครับ เราเจียวเขาไปปล่อย
ไปเอาเยี่ยวของ ว่าดิสองสามรอบมีบาบา
ไป
ร้านเนี่ย
ยังอยู่นี่นะเฮา เก็บปลาปล่อยครับ อันนี้ก็บ่เฮ็ดประโยชน์หยังครับนี่เบิ่ง บ่เฮ็ดประโยชน์หยังครับ ถ่ายแต่รูป
โอ้ยสิเขาไปเบิ่งหน่อใหม่อยู่ หน่อใหม่ออกว่าสันดิ
ปล่อยครับ ไป ไงแล้วค่อยมากินเด้ อยากอีกครับ เออ ยังปลานิ่นปักมือ เดี๋ยวเฮาสิหว่านอีกรอบหนึ่งสองรอบนะครับค่อยมาถ่ายคลิปอีก เดี๋ยว จะตามเล่าอันอ้อยเงียไปอยู่ นี่คนหมดเวียก สิทธิ์ก็บ่ใครได้ครับได้แต่ปลาน้อยต้องว่านเอา นี่เขาจะไปปล่อยเขาครับ อ่ะปล่อยครับ ไปเขาจะตัดคลิปไปอีกแค่นึงคือ ตอนเขาวานบาทที่สองนะครับ